วันนี้พาจะมาพูดให้ฟังเกี่ยวกับเรื่อง longevity หรือว่าการมีชีวิตที่ยืนยาวนะคะ ไม่ใช่เรื่องหรูหรา แต่เป็นความเข้าใจแล้วก็เป็นการดูแลชีวิต ดูแลสุขภาพตั้งแต่ระยะเริ่มต้นนะคะ ก็จะพูดถึง เก้า แกนหลักของการมีสุขภาพที่ดีในระยะยาวนะคะ แล้วก็ สุดท้ายเนี่ยก็จะสรุปให้ฟังว่าแต่ละช่วงอายุเนี่ยเราควรที่จะมีการดูแลสุขภาพแบบป้องกันยังไง เริ่มต้นนะคะ longevity เนี่ยคือการมีชีวิตที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีให้ยาวที่สุด ไม่ใช่มีชีวิตที่อมตะนะคะ แต่เป็นชีวิตที่อิสระจากความเจ็บป่วย หรือว่าการที่เราจะมีชีวิตที่พึ่งพาตัวเองให้ได้นานที่สุด เก้า แกนหลักนะคะ เริ่มจาก หนึ่ง อาหารสำคัญมากก็คือไม่ใช่ว่าคุณจะทานอะไรนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือคุณทานเมื่อไหร่ แล้วก็คุณทานแบบไหน ต้องบอกนะคะว่าในการที่เราจะมีอายุยืนเนี้ย สิ่งที่เขาวิจัยมาแล้วอะค่ะ เกี่ยวกับเรื่องอาหาร สอง อย่างก็คือ ข้อที่หนึ่งก็คือ caloric restriction หรือว่าการลดแคลอรี่ที่ทานนะคะ โดยเฉพาะการลดแคลอรี่ที่คุณทานลง สอง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะช่วยทำให้คุณมีอายุที่ยืนยาวขึ้น แล้วก็อย่างที่สองก็คือ ไอ เอฟ หรือว่า intermittent fasting นะคะ หรือว่าการที่คุณกินอาหารแค่ แปด ชั่วโมง แล้วที่เหลืออีก สิบหก ชั่วโมงอะค่ะ ทำให้ร่างกายเราอะมีการกัดกินนะคะ หรือว่าการใช้เซลล์ที่เรียกว่า senescent cell หรือว่าเซลล์ที่นิ่งไม่ได้ทำงานแล้วเนี่ย ให้มัน ขจัดออกไปจากร่างกายของเรา อาหารแบบไหนนะคะ เขาก็จะบอกว่าอาหารที่ดีก็คือจะต้องเป็นอาหารที่มีสารอาหารที่ดีนะคะ โดยเฉพาะเขาก็จะพูดถึง Mediterranean Diet นะคะ หรือว่าอาหารที่เน้นผักผลไม้ แล้วก็เป็นอาหารจากธรรมชาติ โดยที่ไม่ค่อยมีการปรุงแต่ง มีผัก มีธัญพืช มีถั่วเยอะ ไขมันที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไขมันจากไขมันปลา โอเมก้าสาม เมล็ดแฟลก หรือว่าเป็นพวกจากถั่ววอลนัท วิตามิน บี หรือว่าโฟเลตอะค่ะ สำคัญมาก เพราะว่าช่วยในการซ่อมแซมเซลล์ แล้วก็ช่วยในการฟื้นฟูของ ดี เอ็น เอ ด้วย ก็มีในผักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักโขม หน่อไม้ฝรั่ง หรือว่าเป็นพวกถั่ว ถั่ว ที่มีเปลือก ถั่วฝักต่างๆอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วดำ ถั่วแดง ถั่วเขียว ถั่วเหลือง ถั่วฝักยาว ถั่วลูกไก่ พวกผลไม้ที่มี รสเปรี้ยว ก็จะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระเยอะอะค่ะ ก็คือเป็นพวกเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ ซี วิตามิน อี แล้วก็พวกสารสกัดฟลาโวนอยด์เยอะอะค่ะ มันจะช่วยในการทำให้ลดเซลล์ที่มันเสื่อมได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็น เบอร์รี่ ผักใบเขียว หรือว่า ผลไม้รสเปรี้ยว เทโลเมียร์ หรือว่าปลายของ ดี เอ็น เอ เนี่ยมีความยืดยาวได้ดีขึ้น สำคัญมากนะคะ ก็คือ healthy fat นะคะ เป็นพวกไขมันปลา นอกจากนี้ก็จะมีสารสกัดที่เรียกว่า polyphenol ที่มีในชาเขียว ดาร์กช็อกโกแลต หรือว่าไวน์แดง ขมิ้นชันช่วยในการลดอาการอักเสบ อาหารที่ทำร้ายเทโลเมียร์หรือว่า ทำให้เซลล์หรือว่า ดี เอ็น เอ อะค่ะเสื่อมได้มากที่สุดก็คือ น้ำตาลเนื้อแดงนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะต้องลดปริมาณน้ำตาลแล้วก็เนื้อแดงให้มากที่สุด เพราะว่าจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดการอักเสบ แล้วก็ทำให้เกิดเทโลเมียร์เนี่ยสั้นลงได้เร็วมากค่ะ แกนที่สองก็คือการออกกำลังกายต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่ทำให้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีมี longevity ที่ดีที่สุดนะคะ ต้องบอกนะคะว่าการสร้างกล้ามเนื้อเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับความยืนยาวของชีวิตนะคะ ก็คือเป็นการสะสมเหมือนที่เราสะสมเงินลงทุนเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่ากล้ามเนื้อเนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราอ่ะจะมีชีวิตที่ยืนยาวแบบมีคุณภาพมากที่สุด จะช่วยทำให้กระดูกแข็งแรง ช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ แล้วก็ยังช่วยในการทำให้ ลดความเสี่ยงโรคหัวใจด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าร่างกายเรามี ความ active อยู่เสมอค่ะ จะช่วยในการลดความเสื่อม แล้วก็ลดการอักเสบในระยะยาว แล้วก็ให้ออกกำลังกายแบบสม่ำเสมอ หนึ่ง จะช่วยในการลดการอักเสบนะคะ แล้วก็ข้อสองเนี่ยก็จะช่วยในการปรับเอนไซม์ที่ช่วยในการต่อต้านไม่ให้เทโลเมียร์เนี่ยสั้นลง แล้วก็ข้อสามเนี่ยจะช่วยทำให้เซลล์มีการซ่อมแซม แล้วก็มีการงอกของเซลล์ใหม่ที่ดี แนะนำนะคะ หนึ่ง ออกกำลังกายแบบเดินเร็วๆ สอง ออกกำลังกายแบบ strength training หรือว่าเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ ออกกำลังกายแบบ moderate นะคะ moderate training ก็คือไม่ได้ออกกำลังกายแบบเหนื่อยหอบจนพูดจบประโยคไม่ได้นะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นการเดินเร็ว ขี่จักรยาน ว่ายน้ำ โยคะ ที่สำคัญนะคะ ก็คือการออกกำลังกายเนี่ยเราต้องแบ่งเป็น cardio แล้วก็มีการ strength training หรือว่าเพิ่มมวลกล้ามเนื้อที่อันที่สามก็คือเราจะต้องมีฝึกการยืดหยุ่นด้วย เพราะว่าป้องกันการบาดเจ็บหรือว่าอักเสบการหกล้มต่างๆ แกนที่สามนะคะ คือการควบคุมความเครียด ต้องบอกนะคะว่าความเครียดอ่ะเป็นตัวเร่งความแก่แล้วก็ความเสื่อมได้มากที่สุดค่ะ เวลาที่เราเครียดอะค่ะจะทำให้เกิดความไม่สมดุลของฮอร์โมน แล้วก็กระตุ้นการอักเสบด้วยค่ะ การที่เราลดความเครียดได้จะต้องฝึก mindfulness นะคะ หรือว่ามีสติแล้วก็รับรู้อยู่กับปัจจุบันนะคะ โดยที่เราไม่ไปกังวลกับอดีตหรือว่า ไม่คิดมากเกี่ยวกับอนาคต มีสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างคนในครอบครัวนะคะ แล้วเราก็ต้องมีความคิดบวก สิ่งที่สำคัญก็คือเราอาจจะต้องใช้เวลากับธรรมชาติมากที่สุด ก็จะเห็นว่าเดี๋ยวนี้ค่ะ ก็คือ มนุษย์เราก็อยากที่จะเข้าหาธรรมชาติเนาะ อยากที่จะอยู่กับสวนอยู่กับอะไรที่เขียวๆ มันก็จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้เราผ่อนคลาย แล้วก็ลดความเครียดได้ค่ะ ฝึกนั่งสมาธิสวดมนต์ ฝึกหายใจเข้าออกลึกๆ ก็จะช่วยในการลดความเครียดได้ดี จะลองหากิจกรรมทำนะคะ กิจกรรมที่ผ่อนคลายหรือว่าช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือคนอื่น ลองไปเป็นจิตอาสาดูอะค่ะ ก็จะทำให้ชีวิตมีคุณค่ามีความหมาย การให้แบบโดยที่เราไม่หวังผลตอบแทนนะคะ มันจะสร้างความอิ่มใจใจฟูขึ้นได้เอง ช่วยในการลดความเครียด ลดความซึมเศร้า แล้วก็การที่เราทำงานนะคะ ก็จะช่วยทำให้เราไม่หลงลืมได้ง่ายด้วย แล้วก็ลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังต่างๆ แกนที่สี่นะคะ ก็คือนอนหลับให้เพียงพอสำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเวลาที่เรานอนหลับร่างกายเราจะได้รับการพักผ่อน เซลล์เราจะได้รับการฟื้นฟู การที่เรานอนหลับไม่ดีไม่เพียงพอค่ะ เป็นตัวเร่งความแก่มากๆเลยนะคะ ช่วงที่เรานอนหลับร่างกายเราจะได้รับการ clean up อะค่ะ จะได้รับการทำความสะอาด แล้วก็ช่วยในการกำจัด toxin toxin หรือว่าของเสียต่างๆออกไป แล้วก็ช่วยในการปรับสมดุลฮอร์โมนด้วยค่ะ ช่วยในการซ่อมแซมระดับเซลล์ แล้วก็ช่วยเกี่ยวกับเรื่องความจำแนะนำนะคะ ก็คือเราจะต้องมีกิจวัตรการนอนที่เป็นตารางเวลาเข้านอนตื่นนอนเป็นเวลานะคะ อย่างน้อย เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง เราก็จะต้องไม่หลับดึกเกินไปนะคะ จะต้อง ตัดแสงสีฟ้าพวกหน้าจอต่างๆค่ะ เราจะต้องไม่ดูหน้าจอ หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอน ข้อห้า สำคัญมากนะคะ ทำง่าย แต่ว่าอาจจะต้องปรับนิดนึงก็คือ สอง ปัจจัยหลักนะคะ ก็คือจะต้องมี caloric restriction ก็คือจะต้องลดปริมาณแคลอรี่อาหารที่เราทานเข้าไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ จากปกติอะค่ะ แล้วก็จะต้องมี intermittent fasting นะคะ เพราะว่าจะทำให้เราจำกัดเวลาที่กินก็คือประมาณ แปด ชั่วโมง เพราะว่าอีก สิบหก ชั่วโมงที่เหลือร่างกายเราจะได้ไปกำจัดเซลล์ที่มันตายๆแล้วหรือว่า senescent cell นะคะ เซลล์ที่มันไม่เกิดการแบ่งตัวไม่เกิดการเจริญเติบโต ควรที่จะกินอาหารเลือกอาหารที่ถูกต้องนะคะ กินอาหารให้เป็นยา ข้อหกนะคะ หลีกเลี่ยงสารพิษต่างๆ งดสูบบุหรี่ งดดื่มเหล้า แล้วก็งดเจอพวกสิ่งแวดล้อมต่างๆที่เป็นพิษพวก pollution ต่างๆ เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ทำให้เซลล์เราเสื่อม แล้วก็เกิดความเครียดมากๆ งดสารเสพติดด้วยค่ะ ในสภาพแวดล้อมที่ปราศจากมลพิษก็ยากนะคะ คือผู้หญิงเนี่ยควรที่จะ limit แอลกอฮอล์นะคะ วันละหนึ่ง drink หรือว่าไม่เกินเบียร์กระป๋องหนึ่งนะคะ หรือว่าผู้ชายก็คือไม่ควรเกินวันละสอง drink หรือว่าสองกระป๋องนะคะ แต่ว่าทานให้น้อยๆก็จะดีกว่า ข้อเจ็ดนะคะ ก็คืออาหารเสริม ต้องบอกว่าอาหารเสริมบางอย่างอะสำคัญ เพราะว่าอาจจะไม่มีในอาหารที่เราทาน หรือว่าไม่มีในปริมาณที่เราจะแบบทานได้เพียงพอจากการทานอาหารปกตินะคะ ซึ่งมันจะช่วยในการทำให้เทโลเมียร์หรือว่าปลายของโครโมโซมของเราอะค่ะไม่เสื่อมไม่สั้นการดำเนินชีวิตที่ดีอะค่ะก็สำคัญมาก อาหารเสริมมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือจะมีวิตามินดีอะค่ะ จะช่วยในการเสริมภูมิคุ้มกัน ซึ่งเราจะได้ไม่เพียงพอจากอาหารจากอาหารที่เรากิน แล้วก็เป็นตัวสำคัญมากเลยค่ะ ที่ช่วยป้องกันเทโลเมียร์สั้นลงได้จากอาหารอย่างเช่นเป็นพวกแบบโอเมก้าสามเนี่ยก็จะมีในน้ำมันปลาเมล็ดแฟลก ก็จะช่วยในการทำให้เทโลเมียร์เนี่ยยาวขึ้น เคอร์คูมินหรือว่าขมิ้นชันนะคะ จะช่วยในการลดอาการอักเสบ แอสตากาลัสนะคะ หรือว่าปักขี้ซึ่งก็จะเป็นสมุนไพรของคนจีนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดละเอียดอีกทีนะคะ อีก อี พี หน้า แล้วก็ resveratrol ซึ่งอยู่ในไวน์แดงอะค่ะ ตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติที่ช่วยในการลดการอักเสบ แล้วก็ช่วยลดความเสื่อมของเซลล์ แล้วก็ทำให้เทโลเมียร์ไม่สั้นลง ข้อ แปด นะคะ ก็คือหลีกเลี่ยงสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษนะคะ พวกยาฆ่าแมลง หรือว่าเป็นพวกมลพิษทางอากาศ หรือว่าเป็นพวกโลหะหนัก ซึ่งอาจจะมาตามจากอาหาร จากน้ำดื่ม หรือว่าจาก ผักผลไม้ หรือว่าจากการใช้ชีวิตในอากาศของเราอะค่ะ ก็อาจจะเป็นอะไรที่เราหลีกเลี่ยงยากนิดนึง แนะนำนะคะ ก็คือเราอาจจะต้องอยู่ในที่อากาศที่ดี มีการถ่ายเทที่ดี มีเครื่องกรองอากาศ หรือว่าอาจจะมีทานอาหารที่ทานอาหารที่เป็นออร์แกนิก ลดเนื้อแดง อาหารแปรรูป แล้วก็ยาฆ่าแมลง แล้วก็สารปรุงแต่งต่างๆ ดื่มก็คือดื่มน้ำกรอง ข้อ เก้า นะคะ ก็คือ medical intervention หรือว่าตอนนี้ก็จะอยู่ในการ research หรือว่าการวิจัยค่อนข้างเยอะค่ะ ก็จะมีหลายเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าขบวนการเสื่อมเนี่ยเป็นอะไรที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องมีการใช้ชีวิต ที่ดีนะคะ โดยเฉพาะเราจะต้องมีการตรวจสุขภาพเพื่อตรวจเช็คตั้งแต่ความผิดปกติหรือว่าความเจ็บป่วยตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ส่วนเทคโนโลยีเนี่ยเดี๋ยวจะไปพูดใน อี พี หน้านะคะ แต่ว่ามีอะไรบ้างก็คืออย่างแรกก็คือมีการตัดต่อยีน ซึ่งตัวนี้ก็จะไปบล็อกเทโลเมียร์นะคะ เอนไซม์ที่ไม่ทำให้เทโลเมียร์สั้นลง แล้วก็อันที่สองก็คือเป็นการใช้สเต็มเซลล์ ซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยในการ ฟื้นฟู เนื้อเยื่อค่ะ ให้มันมีความสดชื่นมีความใหม่ แล้วก็อันที่สามก็คือ senolytic หรือว่าเป็นยาหรือว่าเป็นสารที่จะช่วยในการกำจัดเซลล์ที่มันแก่หรือว่าเซลล์ที่ไม่ทำงานแล้วออกไปนะคะ เพื่อลดความเสื่อม
จะมาพูดถึง
วิธีป้องกันหรือว่าการชะลอวัยชะลอความแก่ในช่วงแต่ละอายุนะคะ ก็เริ่มต้นจากอายุ สามสิบ นะคะ สามสิบถึงสามสิบเก้า เนี่ยควรจะทำอะไรบ้าง ต้องบอกว่าอายุช่วงนี้เป็นช่วงที่เรายังมีพื้นฐานร่างกายที่ค่อนข้างแข็งแรงอะค่ะ เราก็เลยต้องเป็นการสร้างพื้นฐานชีวิตให้ค่อนข้างให้ดีนะ ฮอร์โมนต่างๆ เราก็ยังดีอยู่ การเผาผลาญก็ยังดีอยู่นะคะ เราก็คงต้องเน้นการป้องกันโดยเฉพาะจะต้องสร้างมวลกล้ามเนื้อ แล้วก็มี พฤติกรรมในการดูแลสุขภาพแบบอย่างที่ดีอะค่ะ คือจะต้องมีการควบคุมความเครียดนะคะ แล้วก็มีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ฮอร์โมนอาจจะเริ่มเปลี่ยนแต่ว่าไม่เยอะค่ะ แล้วก็อาจจะต้อง เริ่มมีการเผาผลาญที่ลดลง สิ่งที่ควรทำนะคะ ก็คืออย่างแรกสำคัญมากก็คือการออกกำลังกาย เป็นการสะสมการสร้างกล้ามเนื้อ เพราะว่าจะทำให้การเผาผลาญของเราอะค่ะ ยังอยู่แนะนำว่าออกกำลังกายแบบ เอช ไอ ไอ ที นะคะ เพราะว่าจะได้ทั้ง cardio แล้วก็ช่วยในการสร้างกล้ามด้วยค่ะ ช่วยในการป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด กินอาหารสุขภาพนะคะ เพราะว่าเป็นการป้องกันโรคเรื้อรังต่างๆ ก็จะต้องควบคุมน้ำหนักด้วยนะคะ โดยการไม่ทานน้ำหวาน อาหารหวานๆ หรือว่าอาหารปรุงแต่ง หรือว่าอาหารแปรรูปเยอะ ก็ต้องดูแลสุขภาพใจด้วยค่ะ อาจมีความเครียดนะคะ อาจจะบำบัดทางจิตใจ หรือว่ามีการนั่งสมาธิ มีการรู้สติ สวดมนต์ ก็ที่สำคัญนะคะ ก็คือต้องตรวจสุขภาพด้วย ไม่ว่าจะเป็นระดับคอเลสเตอรอล ระดับน้ำตาล ความดัน การนอนที่ดีด้วยค่ะ เพราะว่าการนอนที่ไม่ดีน้อยกว่า เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงอะค่ะ จะทำให้การเผาผลาญเริ่มมีปัญหา แล้วก็การนอนไม่ดีก็จะเพิ่มความเครียดด้วยค่ะ จะเริ่มเห็นริ้วรอยที่ใบหน้าค่ะ ก็จะแนะนำว่าจริงๆแล้วอายุเท่านี้เราควรจะเริ่มที่จะดูแลผิวหน้าผิวพรรณด้วยค่ะ อาจจะเริ่มจากการฉีดโบท็อกซ์ก่อนก็ได้นะคะ ก็คืออายุ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า นะคะ ช่วงวัยนี้ก็จะเริ่มสำคัญที่เราจะต้องดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน แล้วก็จะต้องเมนเทนสุขภาพนะคะ เราจะต้องตรวจแล้วก็ป้องกันโรคเรื้อรังไว้ ในวัยนี้ก็จะเริ่มเห็นความเสื่อมแล้วค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะฮอร์โมนที่เริ่มเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะทั้งผู้หญิงผู้ชายฮอร์โมนที่เริ่มลดลงอะค่ะ ก็อาจจะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นปวดข้อ ปวดกระดูก ปวดเข่า ข้ออักเสบ จะต้องมีการตรวจด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความดัน ไขมัน บางคนก็อาจจะเริ่มมีความจำที่ลดลงนะคะ ที่เริ่มเข้าสู่วัยทองเนี่ย ก็อาจจะเริ่มมีปัญหาเรื่องสุขภาพที่ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นนะคะ ก็คือจะต้องทานโปรตีนอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องค่ะ เพราะว่ากล้ามเนื้ออาจจะเริ่มค่อยๆเสื่อมระวังอาหารที่เป็นพวกคาร์โบไฮเดรตนะคะ เพราะว่ามันจะเพิ่มความดื้อต่ออินซูลิน แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงของการที่น้ำตาลสูงผิดปกติ การออกกำลังกายอะค่ะ ก็เน้นเป็นแบบ low impact นะคะ แต่ว่าก็ต้องเป็นแบบ strength training ต้องมีการสร้างมวลกล้ามเนื้อ อาจจะลองใช้พวก resistance band นะคะ หรือว่าเป็นพวก body weight อะค่ะ ก็คืออาจจะใช้น้ำหนักร่างกายเราเนี่ยแหละ หรือว่าอาจจะใช้ส่วนของน้ำหนักบางอย่างนะคะ ในท่าของการสร้างกล้าม มีการออกกำลังกายแบบ cardio ด้วย วิ่งว่ายน้ำ ขี่จักรยาน เดิน จะช่วยในการบำรุงหัวใจ ทำให้หัวใจแข็งแรง เกี่ยวกับเรื่องความยืดหยุ่นด้วยค่ะ เพราะว่าป้องกันการหกล้ม อย่างเงี้ยเราก็ต้องตรวจเช็คสุขภาพร่างกายเป็นประจำนะคะ โดยเฉพาะไขมัน ความดัน แล้วก็คอเลสเตอรอล อาหารบางอย่างนะคะ ก็คืออาจจะต้องเน้นอาหารที่เป็นอาหารเกลือ low sodium นะคะ หรือว่าลดเกลือ พยายามทานอาหารที่ดีกับหัวใจนะคะ เป็นพวกโอเมก้าสาม เป็นพวกปลาทะเล แล้วก็เป็นพวกเมล็ดแฟลก ควบคุมน้ำหนักให้ดีด้วยนะคะ ไม่อยู่ในเกณฑ์โรคอ้วน แล้วก็ต้องไม่เครียดด้วยค่ะ มีความเครียดเยอะๆนะคะ หรือว่ามีการสูบบุหรี่เนี่ย ก็จะทำให้เพิ่มความเสี่ยงของความดันสูง น้ำตาลสูง โรคเรื้อรังต่างๆ ก็จะเห็นว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่น้ำหนักค่อนข้างจะเริ่มคุมยากแล้ว แล้วก็เราต้องป้องกันโรคที่เรียกว่าโรคเมตาบอลิก ก็คือเกี่ยวกับเรื่องความอ้วนต่างๆ โรคหัวใจ โรคหลอดเลือด มีดูแลสภาพจิตใจอะค่ะ อาจจะลองหากิจกรรมทำที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ เพื่อหรือว่าการเล่นเกมต่างๆ เพราะว่าสมองหรือว่าความจำก็จะได้ไม่เสื่อมด้วย จะต้องมีการเข้านอนตื่นนอนเป็นเวลา มีการฝึกผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะ อย่างเช่น progressive muscle relaxation นะคะ ก็จะพูดอยู่ในคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องการนอน ก็อาจจะลองไปฟังกันดูได้ ส่วนตัวพัดเองอะค่ะ จากที่สังเกตตัวเองนะคะ พัดก็รู้สึกเลยว่าอายุ สี่สิบสี่อะค่ะ ก็จะเป็นวัยที่เราจะเริ่มเห็นภายนอกของเราอะค่ะ ก็คือจะเริ่มมีผิวที่หย่อนแล้ว คือก็ตรงกับงานวิจัยของ Harvard เลยนะคะ ซึ่งพัดก็ไปอ่านมาเขาบอกเลยว่าจะมีสองช่วงอายุที่เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนก็คือ สี่สิบสี่ กับ หกสิบ ซึ่งมันเป๊ะมากเลยค่ะ เพราะพัดส่วนตัวพัดก็จะบอกคนไข้เลยว่า สี่สิบสี่ เราจะต้องเริ่มดูแลเรื่องความหย่อนคล้อย เป็นความงามเนี่ยจากภายนอกเนี่ยอย่างอย่างจริงจังเลยค่ะ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะต้อง active แล้วก็มีการตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอเลยค่ะ เพราะว่าโรคต่างๆจะมาชัดเจนในอายุนี้เลย เราจะต้องมีภาวะที่มีความเป็นอิสระเนาะ จะต้องมีความช่วยเหลือตัวเองได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็จะต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดี จะเป็นช่วงที่ฮอร์โมนลดลงชัดเจนทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะ ก็ที่สำคัญก็คือเรามีความเสี่ยงของเรื่องกระดูกพรุนกระดูกบาง โรคเรื้อรังต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานชนิดที่สองนะคะ โรคข้ออักเสบ โรคข้อเสื่อม ความจำก็จะลดลงเลยค่ะ ก็จะเสี่ยงถึงโรคสมองเสื่อม แล้วก็โรคอัลไซเมอร์ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราก็จะต้องตรวจตา แล้วก็ตรวจหูด้วยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็จะวัยนี้ก็จะเห็นว่าปัญหาสายตาเนี่ยก็จะเสื่อมลง ไม่ใช่แค่สายตายาวนะคะ จะเกี่ยวกับเรื่องจอประสาทตา โรคต้อต่างๆ หรือว่าการได้ยินนะคะ เราก็จะต้องตรวจเช็คสม่ำเสมอ สิ่งที่ควรทำเลยนะคะ ก็คือจะต้องดูแลสุขภาพกระดูกอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทานแคลเซียม วิตามินดีนะคะ แล้วก็ป้องกันเพื่อป้องกันกระดูกพรุน กำลังกายแบบยืดยืดหยุ่นนะคะ แบบ flexibility อย่างสม่ำเสมอนะคะ เพราะป้องกันข้อติดไทเก๊กนะคะ หรือว่าการออกกำลังกายแบบโยคะ นอกจากนี้เราก็ต้องมีการ balance ด้วย อย่างเช่นอาจจะลองยืนขาเดียว จะช่วยได้ช่วยแบบว่าทำให้เราไม่ล้มง่าย นอกจากนี้เราก็จะต้องมีการ screening นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาล คอเลสเตอรอล หรือว่าการป้องกันมะเร็งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจแมมโมแกรม ตรวจต่อมลูกหมาก เราก็ตรวจพวกส่องกล้องลำไส้ เป็นมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะต้องตรวจตา แล้วก็ตรวจการได้ยินเหมือนเดิมนะคะ เพื่อป้องกันสมองเสื่อมเราก็จะต้องมีการเรียนรู้ แล้วก็ฝึกสมองให้ใช้งาน ให้สมอง active อยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ดนตรี หรือว่าเรียนรู้ภาษาใหม่ๆ หรือว่ามีการแบบเล่นเกมนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าในวัย ห้าสิบหกสิบ เนี่ย เป็นช่วงที่สมองค่อนข้างจะเริ่มเสื่อมแล้ว แล้วก็เริ่มมีปัญหาแล้ว ของพัดก็เดี๋ยวถ้าเกิดผ่านไป ห้าสิบห้า เดี๋ยวพัดจะสังเกตนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายหรือว่าสมองของเราบ้าง ส่วนอายุ หกสิบ ขึ้นไปนะคะ ก็ต้องบอกว่าวัยนี้ก็คือเป็นวัยที่เราจะต้องมีการดูแลสุขภาพแบบชะลอวัยแบบจริงจัง เพื่อทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีจริงๆในระยะยาว โดยที่เราจะต้องโฟกัสอยู่กับการที่เราจะสามารถเคลื่อนไหวหรือว่าช่วยเหลือตัวเองได้เต็มที่ ตอนนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงประสิทธิภาพของร่างกายแบบพีคแบบสูงสุดนะคะ เพราะจุดนั้นก็ผ่านไปแล้ว เราแค่จะต้องมีการใช้ชีวิตประจำวันแบบทำให้ทุกอย่างมันง่าย แล้วเราก็สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้มากที่สุด ที่สุดก็คือเราจะต้องป้องกันการหกล้มนะคะ จะต้องมีการฝึกการ balance แล้วก็การยืดหยุ่น การตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็เหมือนกับช่วงอายุก่อนนะคะ ก็คือโรคหัวใจ โรคทางเดินหายใจ แล้วก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับข้อต่างๆ ข้ออักเสบต่างๆ นอกจากนี้จะเริ่มมีความจำที่ลดลง แล้วก็มีความซึมเศร้าหรือว่าวิตกกังวลมากขึ้น จากโรคเรื้อรังหลายๆอย่าง หรือว่าอาจจะเป็นคนรอบข้างที่เริ่มมีสุขภาพที่ไม่ค่อยดีแล้ว การนอนหลับด้วยค่ะ ช่วงนี้การนอนหลับก็อาจจะไม่ดีเหมือนเดิม เพราะว่าอาจจะมีสุขภาพหรือว่ามีการกินยาบางอย่างที่มีผลต่อการนอนหลับ สิ่งที่ควรทำนะคะ ก็คือป้องกันการหกล้มนะคะ เราก็จะต้องมีการฝึก balance มีการออกกำลังกายที่ฝึก balance นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไทเก๊กโยคะ แล้วก็จะต้องมีการตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอนะคะ นอกจากนี้ก็คืออาจจะต้องกินอาหารที่เป็นไฟเบอร์สูง โปรตีนสูง แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระเป็นพวกอาหารเสริมด้วย ซึ่งเดี๋ยวก็จะพูดใน อี พี ต่อไปนะคะ ไขมันที่ดี การดูแลจิตใจก็สำคัญมากเลยค่ะ เราอาจจะต้องมีสังคมเนอะ มีการคบหาสมาคม จะต้องมีการสร้างสัมพันธ์ออกไปเจอเพื่อนเจอคนอื่นบ้าง มีสังคมก็จะช่วยในการทำให้เรายังมีความ active อยู่ อะไรที่ low impact นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการว่ายน้ำเดินขี่จักรยานที่จะไม่ได้แบบกระทบต่อข้อมาก อาจจะเป็นการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ อย่างเช่น การลุกจากเก้าอี้ก็คือท่า squat การยกถือของไปช้อปปิ้งถือของตัวนี้ก็จะเป็นการ weight training นอกจากนี้ก็จะเป็นการเดินขึ้นบันไดค่ะ ก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อแกนกลางหรือว่ากล้ามเนื้อขาเนี่ยแข็งแรง การเดินบ่อยๆเนี่ยจะช่วยในการป้องกันโรคหัวใจ แล้วก็หลอดเลือดด้วยค่ะนะคะ ก็คือการดูแลสุขภาพในทุกช่วงวัยเนี่ยก็คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ย stay active นะคะ แล้วก็จะต้องมีการออกกำลังกายที่สม่ำเสมอ ก็จะเป็นหัวใจสำคัญในการที่เราจะมีอายุยืนแบบมีคุณภาพที่ดีนะคะ โดยไม่ต้องพึ่งพิงหรือว่าการใช้จ่ายที่หรูหราหรือว่าไม่ต้องไปตรวจอะไรค่ะ ก็คือแค่ดูแลพื้นฐานแค่นี้ค่ะ ก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีคุณภาพแล้วก็สุขภาพชีวิตที่ดีในระยะยาว Longevity ไม่จำเป็นต้อง Luxury นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์
Early steps on a quiet road.
นะคะการวางแผนที่ดี Early is key นะคะ
Seeds you plant in life's wide load. A map unrolled, but not too tight.